โอเคนะเพื่อนๆนะอันนี้เราจะมีอวนนะประมาณ3 เซนครึ่งครับแล้วก็จะมีสายอะไรนะ
ไล่
สายหลายแล้วก็
ย่าง
ย่างไว้ลอยลงไปในทะเลนะเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะครับซึ่งผมไม่ลงนะผมลงไม่เป็นว่ายน้ำไม่เป็นครับ
ใหญ่น่าดูแต่ว่า
ขึ้นใหญ่อยู่ครับโอเคนะ น้ำหน้าเล็ก เดียว โอเคนะครับเพื่อนๆตรงนี้เพื่อนผมกำลังจะลงทะเลแล้วนะครับดูครับคลื่นแรงมากเลยครับโอเค เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับห้ามเลียนแบบนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับเพื่อนๆอันนี้เขาเรียกว่าสายไล่นะก็จะเราจะไล่อวนลงไปใช่ไหมแล้วทีเนี้ยแล้วคลื่นมันแรงนะเพื่อนผมก็จะไต่เชือกนี่กลับมาอะไรประมาณนั้นนะสุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อนเราจะได้ปลาไหมนะก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะได้ปลาสักกี่ตัวหรือว่าได้เยอะไหมนะหรือว่าอาจจะไม่ได้เลยก็ได้นะต้องมาลุ้นกันครับดู ต้องมาลุ้นกันครับ เหนื่อยเลยยินหัวเลย ไอ้ตัวยาวอะจะหลบแบบนี้ โอเคนะเพื่อนๆนะเราต้องรอจังหวะนะเห็นไหมมันจะมีแบบว่า ลูกทุ่นสองอันนะเพื่อนผมบอกว่าต้องรอให้ลูกทุ่น อันแรกอะเข้ามาอยู่ที่ขึ้นลูกแรกนะเราสามารถดึงกัดเข้ามาได้แล้วลงไปเก็บกัดลงไปเก็บใช่ไหม ต้องลงไปเก็บมาตัวดาขึ้นมา อ๋อก็คือสาวขึ้นมานะชักครับเพื่อนๆ <laughs> ยักกัดขึ้นมาครับโอเค รอแป๊บหนึ่งนะไม่นานนะ นาทีได้นะ10-20 นาทีนู่น มันจะมีลูกทุ่นสองอันใช่ไหมสีขาวครับ โอเคครับเพื่อนๆนะตอนนี้เราจะลงอวนหัวตีซ่งใช่ไหม หัวตีซ่งครับไปดูครับเราจะไม่มีสายนู่นนะสายรัดสายสาวนะ วันนี้เราจะดักทิ้งไว้เลยนะในกลางทะเลครับแล้วคลื่นมันจะพาเข้ามาเองนะครับเพื่อนๆโอเค เราไม่มีสายที่จะดึงเข้ามาอีกแล้วนะ มันเป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆนะห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เพื่อนดูขึ้นดีครับ โอ้ทิ้งตัวแล้วฮะเพื่อนผมรอจังหวะครับจังหวะนี้ เป็นจังหวะที่เราต้องทิ้งตัวครับจังหวะนี้อ๋อ โอ้ครับตอนนี้สาวกันแล้วครับ โอ้ครับนี่ครับเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้เราเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะมันน่าจะติดหินนะซึ่งผมว่าไม่น่าเป็นหินไม่หินก็น่าจะกิ่งไม้นะเดี๋ยวรอเพื่อนผมนะเราถุงยางนะจะลงแล้วครับดู
อ๋ออาจารย์ลงไม่ได้นะ
ไปทางฟ้ามา
แล้วว่าเก่งๆ เดี๋ยวให้อาจารย์ลงมาก่อนเลย
เพื่อนผมกำลังเก็บมาเรื่อยๆครับ เรามาลุ้นกันนะว่าเชือกจะได้ปลาไหม มองมานี่ นี่ดูปูเห็นปูแล้ว เรือสาวกัดน่าจะปลดปลาเลยครับเพื่อนๆ ก็ไม่รู้ปลาอะไรบ้างนะอาจจะเป็นปลาทูปลานิลปลาฉลามปลาเก๋า นี่ตัวนี้ก็ยาวด้วยนะปลานิลนะปลาอะไรปลาดำ หลายโลหลายโล ไม่อยากฟันเกี้ยวเลยมายิ้มเล่นตรง โอ้แล้วปลาสายทงครับไม่ใช่หาดสายทงนะ สายทง ด่า <laughs> รถ มันสายทงครับ ทำมาได้กินร้อยปลานี่ ทำมาได้กินร้อยปะ
ทำชีนห้องมกเลยแบบนั้นนะ
เมนูที่ใช้นะจะเป็นลูกชิ้นห่อหมกนะก็บอกมาแบบนั้นนะอันนี้ปลาเทียดไหมนี่
ฮะ เรียน
เพื่อนกับปลาเทียดตัวสวยงามมาในตัวนี้ หลุนเป็นปลาไม่มีเกล็ดครับปลาหนัง ปลาเสียด นี่ ใส่สวยนี่ตัวนี้ ไอปลาหางเหลืองเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่เป็นก้อนนะมันจะติดเยื่ออันนี้แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับสงสัยตกใจสายคว้ามาครับติดนิดเดียว
เรา ถ้าว่าเกินกองวันนี้
เกินโกงวันนี้ปลาที่นิดเดียวเลยนะ
แต่ว่านั่น
แต่ว่านะ
ตามันอยู่ไหน
ได้กิโลแล้วแต่ว่ารวมๆเลย
ตามัน
3 กิโลเลย
โอ้ นู่ปู อันนี้ปูไอ้นั่นนะ
นี่อะไร
ปูอาราจี้ครับนี่ ปูดาว
ไอ้ปลาเลย
ไม่ใช่ <laughs> กลางเหลืองครับปลากลางเหลือง นี่ ตัวนึงครับ โอ้โหใช่ไง เขาเรียกไอ้นี้นะอันนี้ปูกินครับเพื่อนๆนี่ดูดิ ดูสภาพปูกินนี่ปูดาว
โอ้ยวิ่ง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 
อะไรวิ่งอะปู
จัน
ปลาเตี้ยนนี่ตัวไหนด้วยนะ มันจะเป็นคน ซาชิมินี่ใช่ปะ กลับมาถึงบ้านลงไปทำเละเดียว เอามา
เรืออะไรเนี่ยเลย
นี่ตัวหนึ่ง เหลือนิดนึง อันแต่เอาลงไปนะนี่แหละกัดขาดมาแล้วนะ นี่ปูกัดขาดมาเลยเพื่อนๆดู เราทิ้งนานไม่ได้นะปลาพวกนี้ทิ้งนานเนี่ยปูกินหมดเลยครับ นี่เราทิ้งไว้สักชั่วโมงว่าได้นะ
ได้อยู่
โอ้ทิ้งไว้ชั่วโมงเป็นชั่วโมงไอ้เนี่ย พอทิ้งไว้นี่ปลากัดหมด ไอ้ส่วนที่ไม่เห็นเนี่ยคือปูกินหมดนะอาจจะติดเยอะกว่านี้ ร้อนนี่
อันนี้จักรจันทร์เหรอ เรืออะไรหัวปลา อะไรนี่
ลองปลาหมอต้มนี่
โอ้วันเรื่องว่า เที่ยว มันร้อยกลางวัน
ดูมัน
โอเคนะครับเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ ปลาที่เรายกมานี่เป็นครั้งที่สองนะอาจจะได้น้อยกว่าปกติหลายเท่าถือว่าเป็นไรครับปลาอาจจะเขินกล้องนะรอบหน้ามาแก้ตัวกันใหม่นะอ่ะโอเครอบนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับโอเค